นี่เป็นร้านอาหารไทยสไตล์ย้อนยุคที่ใช้วัตถุดิบคุณภาพและเครื่องแกงตำโขลกเองทุกเมนู จากร้านสกุลดีที่ถูกแต่งโฉมใหม่มาในบรรยากาศไทยๆต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่ทุกคนคุ้นเคยครับ เหมือนย้อนวัยแห่งความทรงจำเลยครับ มีเมนูแนะนำที่อยากให้ทุกคนมาลอง อย่างปลาทูทอดน้ำตาลโตนดที่เขาใช้ปลาทูเตี้ยทอดกรอบๆราดด้วยซอสน้ำตาลโตนดรสชาติหอมเค็มนัวไม่เหมือนใครแล้วปลาทูทอดกรอบมากครับทุกคนกินได้ทั้งตัวเลยตั้งแต่หัวยันก้างอร่อยมากครับ อีกหนึ่งเมนูกับแกงคั่วปูใบชะพลูรสชาติหอมกลมกล่อมถึงเครื่องพริกแกงมากๆเลยครับแล้วให้เนื้อปูก้อนมาแบบจัดเต็ม และจานนี้ที่ผมชอบมากกับเมนูใหม่ของทางร้าน อย่างแกงรันจวนเนื้อตุ๋นใช้เนื้อออสเตรเลียตุ๋นจนเปื่อยแบบละลายในปากมากๆเลยครับรสชาติเปรี้ยวเผ็ดสดชื่นจนคำสุดท้าย และจานนี้เป็นฉู่ฉี่ปลาทูทอดที่เขาแยกน้ำราดมาให้ไม่เหมือนใครทำให้ตัวปลาทูทอดยังคงกรอบอร่อยมากครับน้ำพริกสกุลดีเป็นอีกหนึ่งเมนู signature ของทางร้านที่อยากจะแนะนำเลยครับน้ำพริกกุ้งแห้งทอดหอมๆโขลกรวมกับไข่แดงเค็มจนได้รสกลมกล่อมเสิร์ฟคู่กับผักกระเจี๊ยบย่างและกุ้งแม่น้ำเด็ดเลยครับส่วนกุ้งแม่น้ำย่างตัวโตๆจานนี้ที่สดเนื้อเด้งหวานหอมหัวกุ้งมันสะใจมากครับมาร้านนี้ไม่ต้องกลัวว่าเด็กจะทานไม่ได้มีเมนูมากมายสำหรับเด็กเลยครับวุ้นเส้นหมูหวานหมูสามชั้นน่องไก่ทอดก็อร่อยเหมาะกับเด็กและคนไม่ทานรสจัดเลยครับที่ร้านยังมีเมนูของหวานอย่างพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนอร่อยๆให้ได้ลองทานกันอีกด้วยกับเครื่องดื่มอีกมากมายรวมถึงน้ำสมุนไพรที่ต้มเองสดๆทุกวันอย่างน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะตูมและน้ำอัญชันมะนาวที่หอมหวานแบบธรรมชาติไม่แต่งกลิ่นสีใดๆและโปรพิเศษสำหรับช่วงนี้เมื่อทานครบเจ็ดร้อยบาทสามารถแลกรับกล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนในบิลถัดไปได้อีกด้วยครับและตั้งแต่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปเขายังมีกิจกรรมจับฉลากให้ที่โต๊ะแจกของรางวัลน่ารักมากมายสนุกมากๆเลยครับแต่ยังไม่เคยมาลองแนะนำเลยครับกับร้านสกุลดีตั้งอยู่ที่โครงการชานเดียเวนิวแจ้งวัฒนะสิบสี่บอกเลยว่าร้านนี้สกุลดีสมชื่อจริงๆครับ
See you next day on Boy Next Day Channel.